ว้า
กลับมาแล้วนะคะกับช่วงช็อตกับเธอ
ว
ช่วงนี้เนี่ยจะมารู้จักกับเนเน่มากยิ่งขึ้นละกันจากผู้หญิงที่เขาดาวคนเดียวไปแล้ว
ใช่ ครับเป็นผู้หญิงที่แปลกแต่ผมว่าก็ดีนะเพราะว่า safe แล้วก็ปลอดภัย
เฮ้อ เราเก๋นะ ใช่พูดถึงผลงานดีกว่า
ครับ
มีผลงานอะไรบ้างแบบว่า
อืม
ก็สำหรับตอนนี้ก็ผลงานที่ล่าสุดมีถ่ายแบบ portrait ค่ะเป็น
โอ้โห
ภาพบรรยากาศ portrait ก็จะมีรูปอยู่ในกรอบตรงนั้นด้วย
ครับ สวยมากเลยอ่ะ
เป็นรูป portrait เป็นรูปใส่ชุดราตรีเป็นรูปใส่บิ
อ๋อใช่
อืม
กินี่ก็คือมีหลากหลายลุคแล้วก็รับพริตตี้
ครับ
MC
ฮะ
อ่าฮะก็เป็นพิธีกรสำหรับพิธีกรเป็นหลักค่ะ
ครับ
อ๋อ
นี่ครับเน่เป็นคนจังหวัดอะไรครับขาวๆแบบนี้ภาคเหนือหรือเปล่า เป็นสาวเหนือ
ภาคเหนือค่ะอ่า
ภาคเหนือเห็นไหมทาย
อ๋อสาวเหนือ
ให้ทาย
ถูกแล้ว
เจ้า
จังหวัด
อ๋ออยู่สุราษฎร์ครับผม
จังหวัด อันนั้นก็เหนือแบบว่า
เหนือหาดใหญ่
หาดใหญ่มานิดนึง
ครับผมถุยนะครับผมเออเหนือนี่คืออะไรฮะ
จังหวัด
เป็นคนลำปางจ้ะ
จังหวัดอะไร
ลำปางเขาบอกว่าหนาวมากใช่ไหม
ลำปางหนาวมาก
หนาวมาก
เราว่าแล้วต้องเป็นสาวเหนือแน่ๆเลย
แน่ แล้วแบบว่าหน้าตาก็แบบว่า
นะ ครับ
ขาวแบบสวยอ่ะแบบดูนิ่มๆดูแบบเป็นคนนิ่มๆ
เออผิวสวยอ่ะเป็นคนแบบเนี้ยดูดิเป็นคนแบบผิวสวยนะเออ
ตลอดเลยตลอดเลย
ไม่เป็นไรทำบ้าง
วันนี้ยังไม่มีเลยนะเอาเจ้ากันเจ้ากันเจ้ากัน
น่าเจ้าค่ะจ้า
ไม่เจ้าอ่ะ
เออ
พาง ไม่เจ้าแล้ว
ไม่เจ้าแล้วเอออดเลย
อดเลย เออสวยๆแบบนี้หุ่นดีแบบนี้สเปคผู้ชายเป็นแบบไหน
ผู้ชายเหรอสูง
คุณผู้ชมดูอยู่ฮะ สูง
สูง
ชอบผู้ชายที่สุขุม
ครับ
อืม
นิ่งๆหน่อย
นิ่งๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่ใช่กูละ
ถ้า
ขาวดำ
ผิวไม่ซีเรียสค่ะ
ผิวไม่ซีเรียสปัจจุบันมีแฟนยังคะเนเน่
ขอ ปัจจุบันยังไม่มีค่ะ
ว้าว
ทำงานเป็นหลัก
จริงเหรอ
อ๋อสร้างอนาคต
เราต้องแบบยืนได้ด้วยตัวเองก่อนอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่
ใช่
ไหม
ใช่
เพราะว่าอาชีพพริตตี้เนี่ยต้องบอกว่าวัยรุ่นไม่กล้าเข้าไปจีบหรอกครับ
อืม
นะดูแลไม่ไหว
ดู
ดูแลไม่ไหวนะครับผม
เจงนะถามดีกว่าว่าเพื่อนๆเนี่ยได้ขึ้นมาแบบมีปาร์ตี้อะไรที่นี่บ้างไหม
นะ ครับ เออ
ส่วนมากปาร์ตี้ไม่ค่อยปาร์ตี้ในห้องห้องนี้ค่อนข้างเล็กคือส่วนมากคือบิกินี่ริมสระไปเลย
ครับ
ใช่ปาร์ตี้บิกินี่ริมสระหรือไม่งั้นก็คือนัดไปเสม็ดเสร็จทุกรายอะไรอย่างเงี้ยค่ะอ่า
อ๋อ
อะไรประมาณนั้นก็คือนัดปาร์ตี้ไปต่างจังหวัด
ครับ
แนว outdoor
แนว outdoor ใช
ครับอะไรนะ
่
อะไรนะ
outdoor outdoor
อ๋อโอ้
ไม่หูไม่ค่อยดีนะพี่ช่วงนี้หู
เอออะไรเอาดอดอมาไม่รู้ว่างง
หมายถึงว่า outdoor ออกนอกสถานที
อ๋อ โอ้ไม่เก่งภาษาอังกฤษด้วยผมนี่งงเลย
่
ตาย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 
ก็คือปกติก็ถ้าไปก็ไปนู่นเลยต่างจังหวัด
ใช่แต่ถาม
ครับ
อะไรเลย
ว่ามีในห้องนี้มีกินเหล้ามีอะไรไหมมีอย่างนั้นก็สองสามคน
มีผู้ชายเคยขึ้นมาไหม
ไม่มีค่ะ
จริงเหรอ
ก็บอกแล้วไม่มีใครจีบแล้วจะให้ใครขึ้น
นี่ผมคือคนแรกเลยเหรอ
ใช่
นี่ผมคือคนแรกที่ได้ขึ้นเตียงคุณเหรอ
จริง ใช่ค่ะ
อ้า
พี่เป็นคนแรกที่ได้ขึ้นเตียงนี้
คุณพระอืม
หัวจะลงแล้ว
แหมบางทีก็เก็บอาการได้บ้างเออ
ครับ เออครั้งหน้ามาอีกนะลูกเวลาไปต่างประเทศเขาต้องมีแบบโยนลงโยนเหรียญ
อ่าอ่า
ให้ได้กลับมาอีกพี่ต้องทำยังไงอะครับผม
อ่าที่นี่ยังไง
คือที่นี่ทำยังไงเหรอคะพี่
ถอดกางเกงในเอาไว้ แล้วจะได้กลับมาอีกหรือเปล่า
<laughs> คือ จะบอกว่ามันเป็น
ฝากไว้
ฮะ
ประโยคที่หนูกำลังจะพูด
อ๋อเหรอจะได้กลับมาอีกเนี่ยเหรอ
เออ
ค่ะ
อ่ะถอดดิ
บ้าแล้ว เออชอบเที่ยวไหมฮะ
ชอบเที่ยวไหมชอบชอบเต้น
ชอบ
ชอบ
ชอบแดนซ์ชอบสังสรรค์ชอบกินเหล้าชอบอะไรอะไรอย่างเงี้ย
เออ
อืมอืม
ค่ะ
แต่ชุดเที่ยวเราเห็นแล้วคุณผู้ชมเพราะว่าไปเจอเขาเนี่ยตามงานต่างๆเขามา
อ่า
อ่า
เต็มแล้วเขาสวยวิ้งมาเลย
ใช่ถูก ถูกต้อง
เราอยากเห็นสภาพที่แบบใส่ชุดนอนอยู่ห้องเนี้ยวันนี้ exclusive มากครับกับหอหรรษาครับเพราะว่าเนเน่ยังไม่ถามเขาเลยนะฮะแต่เขาจะใส่ให้เราดูเพราะว่าผมมีให้500 บาท
ค่ะ
ใส่ค่ะ
เออ500 500
เออ ไหนๆก็ไม่เคยมีใครเห็นแล้วแน่ๆใช่ไหมวันนี้แหละทั้งประเทศ
500 ได้เห็นกันนะประเทศ 500เมื่อกี้เนี่ยแหละที่ค้างอยู่เอาไปเลย
เออ เออไม่ต้องทอน
ให้ไปเลย เชิญครับคุณเนเน่ครับผม
ค่ะ
รอแล้วนะ
รอนานมากเลยอ่ะไหนชุดนอนอ่ะง่วงนอนแล้วเดี๋ยวนอนรอ
ง่วงนอนแล้วว่า คุณพระเสือชีต้า
ไอ้ย่า
โอ้โหเฮ้ย
เฮ้ย
พาม
เฮ้ย
สถานอะ
เฮ้ย
แล้วคุณหุ่นดีมากอะ
นี่แบบว่า เป็นชุดนอนที่แบบว่า
เออ
เซ็กซี่มากอะ
สงสารคนที่ขึ้นมาด้วยอะแล้วเห็นชุดแบบเนี้ย แล้วอยู่กันสองคนอะ
เออ
ก็ถ้าไม่ใช่เกย์ผมว่าก็ตายอะตายกันไปข้างอะ
นั่นไง อ่ะอ่ะเชิญเชิญค่ะเชิญค่ะ
นะฮะเอาเชิญครับเชิญครับ อือหือ
โอ้โหนั่นไงนั่นไงอืม
อืม อืม อืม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 หายใจไม่ออก
เป็นไรพี่ <laughs> หายใจเข้าสิ
ฮะฮะ อืมแหม
นี่แหละนี่คือสิ่งที่ยังไม่เคยมีใครได้เห็นมาก่อนเลยใช่ไหม
เฮ้ย
ใช่
ครับ
เนี่ยแหละคือชุดนอนที่เน่ใส่อยู่ที่ห้อง
ใส่ชุดนี้นอนทุกวัน
ก็จะมีสีประมาณสีชมพู
ค่ะ
สีขาว
มันบางมากเลยไหมครับ
อืม
จะ
มันบางมากเลยนะจริงๆดูดิเนี่ย
มีบางมากกว่านี้อีกนะคะ
ไม่บางกว่านี้อีกเหรอ
อ่า
เฮ้ย ไม่ธรรมดานะ
เฮ้ยจริงดิ
ใช่เวลาอยู่ที่ห้องมันรู้สึกว่ามันคือโลกส่วนตัวของเราอะค่ะ
หาคนหารค่าห้องไหมครับ
ต้องใส่ เฮ้
จะได้มาเป็นส่วนหนึ่งด้วย
หารอย่างเดียวใช่ไหมคะ
เอาอยู่ด้วยสิครับผมแหม
อยู่ด้วย
จะจ่ายตังค์แล้วไม่อยู่จะบ้าเหรอ
เออ แต่ก็พูดซะอะไรอย่างงี้เออก็ใส่ชุดสบายๆบางๆอะไรอย่างงี้ก็
แหม ครับ
อืมใช่
เนี่ยเป็นชุดที่แบบเป็นไงล่ะ โอเคไหม
เปล่าบ้างไหม
ฮะ
เปล่าบ้างไหมแบบเนี้ย
เอาอะไร
ในชุดแบบเนี้ย
อุ้ยบ้าเหรอพี่พูดไปหนูใส่ขึ้นมามีคนปิดตาทั้งประเทศ
เอ้ยไม่จริงเหรอว่ามีคนอยากดูแต่ว่าเนเน่หุ่นดีมากเลยนะครับ
เออ จริงๆถูกต้องก็อย่างที่บอกไงว่าสัดส่วนเท่าไหร่นะ
นะ 34 25 35ครับผม
ทำไมเป๊ะ
เป๊ะมาก
หุ่นดีแบบนี้จะทำไงดีอะปาล์ม
ทำไมอะพี่
พี่เหลือเงินอีก1,000อะดิ
เอ้า ทำ
อยากให้อ่ะ
นั่นไงเอางี้ดีกว่าเมื่อกี้น้องเขาบอกว่าเขาชอบแบบไปอะไรนะเสม็ดเสร็จทุกลายอะไร
อ๋อ
มันเวลาไปเสม็ดมันก็ต้องมีชุดเสม็ดสิ
เออ
ยังไงยังไงดี
มี มีและไปบ่อยมาก
จริงเหรอ
ใช่ชอบไปเสม็ดมาก
ผมมี1,000ครับ
เออ
ใส่ให้ดูหน่อยได้ไหมครับ แต่มีข้อแม้นะครับ
<laughs> เนเน่แบบว่ารูปปากเลย
เนเน่ครับแต่มีข้อแม้นะครับถ้าโอเค หยิบเงินตรงนี้ครับ
ถ้าไม่ต้องตอบตกลงหรืออะไรแค่หยิบก็คือ
จับแล้วนะคะ
ครับ
จับแล้วนะคะ
อืม ตาย
ดู เชิญครับเนเน่ครับ
เชิญครับขอเห็นชุดเสม็ดนะครับเชิญครับ
พี่อยากไปเสม็ดปาล์ม
น้องก็อยากไปแล้วล่ะตอนเนี้ย
จำความไม่ได้แล้วว่าพี่ไปเสม็ดครั้งล่าสุดเมื่อไหร่
แต่รู้ว่าพี่จะได้ไปอีกไม่นานแล้วล่ะพี่
แต่วันนี้แหละพี่จะโอ้โห
โอ้
อยากไปเสม็ด
อยากไปเลยนะไปวันนี้เลยพี่
ไปเราไปกันดีกว่า โอ้โห
โหเป็นยังไง
ครับ
เสม็ดนะ
เนเน่ครับแต่เนเน่รับไป1,000ถ้าเนเน่จะใส่อย่างนี้พี่คิวไม่โอนะครับผมพี่คิวไม่ถึงเสม็ดนะครับผม
คือเสม็ดเวลาข้างนอกเนี่ยแดดมันร้อนไง
ครับ
อ่
ฮะ
ปกติเราจะเดินออกไป
า
เดินไปกินนั่นกินนี่มันก็จะมีแต่คนแบบเอ้ยจ้องเราอะไร
ครับ
อ๋
อย่างเงี้ยค่ะแต่
อ๋อ
อ
เวลาเราจะปาร์ตี้หรือว่าจะลงทะเลมันก็มีชุดข้างในอีกชุดหนึ่ง
ทีนี้มันค่อย1,000 หน่อย
มันต้องอย่างนี้ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้เราจะลาไปนะครับกับการที่เนเน่จะพาเราไปเที่ยวเสม็ดกันแบบว่าเดินลงทะเลนะครับผมวันนี้ขอบคุณมากครับขอบคุณเนเน่
ถอดแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ
นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ให้เรามาเยี่ยมชมห้องนะสนุกสนานกันมากเลยนะคะอันนี้
ใช่
ฝากเนเน่ให้คุณผู้ชมเนี่ยหลับฝันดีคืนนี้ละกัน
เอาละครับคุณผู้ชมครับแล้วสัปดาห์หน้ากลับมาเจอกับรายการของเราใหม่กับหอหรรษานะครับ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็สามารถติดตามรายการของเราได้ทาง Facebook นะ Facebook และหอหรรษาค่ะ
ใช่แล้วครับวันนี้คิวปาล์มลาไปก่อนแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ไปเสม็ดกันดีกว่า
ไปเสม็ดกันเถอะพวกเรา
ตื่นเต้นค่ะรู้สึกว่าวันนี้ตื่นเต้นมากแล้วก็ รู้สึกดีใจด้วยนะคะที่วันนี้ในห้องเรารู้สึกว่ามีสีสันมากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะรวมไปถึงตัวของเน่เองก็ยินดีต้อนรับพี่ๆแล้วก็วันนี้สนุกมากๆค่ะ พี่คิวกับพี่ปาล์มนะคะสองคนน่ารักมาก แล้วก็คือจริงๆแล้วติดตามผลงานมาอยู่แล้ว แล้วก็ชอบพี่ๆสองคนด้วยนะคะ พอวันนี้เนี่ยรู้สึกว่าดีใจแล้วก็รู้สึกตื่นเต้นเวลามีพี่ๆสองคนเนี่ยมานั่งข้างๆนะคะ รวมไปถึงพี่ๆเขาเป็นคนน่ารักเป็นคนสนุกด้วย ก็เลยทำให้วันนี้การถ่ายเป็นไปได้ด้วยดีทำให้มีความสนุกสนานไปก็ขอบคุณพี่ๆทั้งสองท่านด้วยขอบคุณค่ะ ก็สำหรับตอนนี้นะคะมีงานพริตตี้ MC พิธีกรแล้วก็เดินแบบนะคะ หรือว่าถ่ายแบบด้วย ถ้าหากว่าพี่ๆคนไหนที่สนใจนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะคะ พิมพ์คำว่าเนเน่ก็จะเจอผลงานของเนเน่ด้วยนะคะ รวมไปถึง วันนี้ถ้าหากว่าใครเนี่ยที่ชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดบุคลิกหรือว่าการใส่ชุดต่างๆแล้วนะคะ อยากจะให้งานน้องๆก็บอกได้เลยนะคะ ยินดีร่วมงานด้วยกับทุกท่านค่ะ